สวัสดีครับพี่หมีจากช่องมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงดวงดาวนะครับทั้งหกกลุ่มราศีนี้ครับได้แก่ชาวราศีกุมชาวราศีพฤษภชาวราศีเมถุนชาวราศีสิงห์ชาวราศีตุลและชาวราศีธนูครับเรามาดูคำทำนายนะครับและพลังงานที่อยากจะบอกกล่าวและอยากจะสื่อสารสำหรับหกราศีนี้ว่าดวงความรักและความสัมพันธ์ของคุณทั้งหกราศีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูคำทำนายครับว่าคู่ชีวิตจะมาหรือยังสำหรับคุณทั้งหกราศีนี้ยิ่งถ้าเป็นคนโสดมาฟังคำทำนายในหัวข้อนี้ก็ได้ครับว่าเป็นผลเช่นไรสำหรับคุณตั้งใจเลือกคำทำนายนะครับและพลังงานทั้งสี่ใบครับเรียงตามลำดับครับลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองนะครับลำดับที่สามและลำดับที่สี่ตามลำดับนะครับแล้วไปฟังผลแห่งการทำนายในคลิปเต็มนี้เลยครับใครที่ผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ตั้งใจเลือกคำทำนายไว้ในใจแล้วไปฟังผลครับผมจะมาทั้งหมดสี่ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายครับว่าดวงชะตานะครับทั้งหกราศีนี้ว่าจะเป็นผลอย่างไรสำหรับความรักครับพลังงานอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะครับและสิ่งที่อยากจะบอกคุณเป็นสิ่งด้านไหนบ้างสำหรับความรักครับเรื่องของคู่ชีวิตมาแล้วหรือยังนะครับมาดูคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกในใบที่หนึ่งมาฟังผลแห่งการทำนายครับลำดับแรกนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าผู้ที่เลือกในใบที่หนึ่งนี้เองเนี่ยเด่นมากๆเลยคือการประสบความสำเร็จครับถ้าถามถึงเรื่องคู่นะครับถามถึงความสัมพันธ์ถามถึงความรักแน่นอนครับว่าคุณเจอคู่ครองที่ดีครับความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นรักครั้งใหม่การประสบความสำเร็จกับความรักอะไรที่คุณกำลังรอคอยนะครับหรือรอคอยความรักรอคอยความชัดเจนรอคอยการเปิดใจรอคอยการเปิดเผยรอคอยการเปิดตัวหรือโอกาสใหม่ๆสำหรับเรื่องของความรักคือการเริ่มต้นขึ้นคือครับมันคือการปักหมุดความรักที่ชัดเจนนะครับหรือการมีเป้าหมายความรักครั้งใหม่ที่แน่นอนและจริงใจครับแปลว่าคนที่กำลังเข้ามาอยู่ในวงโคจรของความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาณเวลานี้มันคือการเปิดใจเรื่องของความรักครับมันคือการเปิดโอกาสการเปิดใจการให้โอกาสความรักหรือการสื่อสารด้านของความรักทุกประการอย่างแท้จริงครับแปลว่าโชคชะตาและดวงชะตาของคุณกับทั้งหกราศีนี้เองสำหรับผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งครับคือการได้เจอความรักครั้งใหม่การได้มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับหรือการได้เจอคู่ชีวิตอย่างแท้จริงครับรวมถึงคนที่มีแฟนนะครับหรือคนที่มีคู่ครองแล้วนะเวลานี้เองเนี่ยเขาคนนี้เป็นคนที่พร้อมจะเปิดตัวคุณอย่างไม่มีข้อจำกัดครับไม่มีอะไรมาปิดกั้นไม่มีอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์นะครับหรือไม่มีอะไรที่ทำให้คุณทั้งคู่ไปจากกันได้อย่างห่างเหินนะครับแบบนั้นก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับหกราศีนี้เองเนี่ย ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับคือการประสบความสำเร็จในทุกประการนะครับและการครองความสัมพันธ์อย่างยั่งยืนด้วยแต่เด่นมากที่สุดเลยคือคนโสดครับกำลังจะเจอคู่แล้วกำลังจะเจอความรักแล้วกำลังจะมีผลกับเรื่องของความรักแล้วใครที่ห่างเหินนะครับและห่างไกล กับเรื่องของคู่ครองและความรักมานานครั้งนี้เองจะเป็นการพบเจอความรักอย่างแท้จริงที่เข้ามาครับเรามาดูคำทำนายนะครับและพลังงานที่อยากจะสื่อสารสำหรับหกราศีนี้ที่เลือกในใบที่สองครับว่าเป็นผลอย่างไรบ้างสำหรับรักครั้งใหม่นะครับหรือคู่ชีวิตที่กำลังจะเข้ามาครับผู้ที่เลือกใบที่สองครับถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับหรือมีโชคกับเรื่องของความรักมากๆครับคือคุณจะเจอคนที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับต้องบอกเลยว่าเหมาะสมกับดวงชะตาและเป็นคู่ที่สามารถที่จะพัฒนาต่อกับเรื่องของความรักได้อย่างยาวนานครับแปลว่าคนคนนี้นะครับเป็นคนที่เสมอภาคซึ่งความรักระหว่างกันและกันเจอความรักเจอคู่ครองเจอคนในความสัมพันธ์เจอการพัฒนาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักแล้วทุกประการคนคนนี้พร้อมจะเดินหน้าต่อเป็นคนที่เข้าใจกันทุกเรื่องมีบริบทพื้นหลังนะครับหรือภูมิหลังคล้ายๆกันเป็นคนที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันเป็นคนที่คุยภาษาเดียวกันเป็นคนที่คล้องจองกับเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกันเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาเหมือนเหมือนกันนะครับคู่ชีวิตมาแล้วหรือยังตอบเลยว่ามาแล้วประสบความสำเร็จแล้วเจอคู่ครองแน่ๆนะครับมาแน่ๆนะครับถ้ามาอย่างช้าก็จะเร็วมากขึ้นนะครับหรือรอคอยการเปิดตัวรอคอยความชัดเจนรอคอยอะไรที่คลุมเครืออยู่ก็จะได้เปิดตัวเป็นตัวจริงเป็นคนที่ชัดเจนเป็นรักแท้นะครับการพบเจอความสัมพันธ์ที่แท้จริงนะครับก็ถือว่ามาแรงมากๆสำหรับหกราศีนี้ที่เลือกในใบที่สองครับถือว่าเป็นโอกาสดีถือว่าเป็นโอกาสสำคัญถือว่าประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักมากๆครับแปลว่าอะไรที่คลุมเครือจะถูกเปิดออกนะครับและเป็นตัวจริงสำหรับความสัมพันธ์ครับอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นนะครับหรือคุณเคยอยู่ในเงามืดของความสัมพันธ์บางประการก็จะได้ถูกเปิดออกนะครับเพราะคุณและเขาเป็นคู่กันจริงๆนะครับจะได้เปิดตัวเป็นตัวจริงนะครับหรือว่าได้มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวแน่นแน่นแฟ้นซึ่งกันและกันในระยะยาวมากยิ่งขึ้นครับสำหรับคนโสดเจอคู่แน่นอนนะครับสำหรับความรักที่คลุมเครือปกปิดปกบังซ่อนเร้นนะครับก็จะได้เปิดเผยนะครับหรือได้เป็นตัวจริงนะครับความรักที่สำหรับคนมีคู่คนมีแฟนนะครับที่กำลังคบคบดูดูใจกันอยู่หรือว่าใช้ชีวิตคู่กันอยู่ณเวลานี้ก็จะเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นมันคือคานแน่นแฟ้นกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับยิ่งในช่วงปลายปีนี้จะรักกันมากขึ้นครับเรามาดูคำทำนายนะครับสำหรับผู้ที่เลือกในใบที่สามกันบ้างนะครับว่าเป็นผลอย่างไรสำหรับความรักและความสัมพันธ์ครับสำหรับผู้ที่เลือกในใบที่สามครับเห็นชัดและเด่นมากที่สุดเลยคือกงกรรมนะครับในที่นี้เองเนี่ยหมายถึงว่าภาวะความสัมพันธ์ของคุณจะเจอคู่อย่างแท้จริงเป็นโชคชะตาเป็นชะตากรรมเป็นคนเก่าๆเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะครับมาก่อเกิดกับดวงชะตาตัดกันไม่ขาดเลิกกันไม่ได้นะครับวนเวียนกลับมาหากันแปลว่าเด่นมากๆเลยคือระวังนะครับว่ารักครั้งเก่าจะกลับมานะครับคนที่มีกรรมต่อกันคนที่ยังไม่ได้ชดใช้ซึ่งอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะครับจะวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์เป็นการปลุกความสัมพันธ์ครั้งเก่าเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลว่ารักครั้งเก่ามาแรงไฟแรงมากๆใครที่เลิกลากับแฟนเก่าจบความสัมพันธ์กันไป เลิกลากันไปไปจากกันห่างกันไปแล้วนะครับหรือแยกย้ายจากกันไปมีเกณฑ์สำหรับการกลับมาทุกประการนะครับมีเกณฑ์สำหรับการหวนกลับมาเพราะคุณและเขาเนี่ยมันคือโชคชะตาที่ต้องได้มาเจอเจอกันมาสะสางปัญหาร่วมกันในวันเก่าๆนะครับหรือสะสางปัญหาร่วมกันในบุญสัมพันธ์ที่เคยทำร่วมกันมานะครับมันคือมีอะไรที่พันผูกพันเกี่ยวกันอยู่นะครับตัดกันไม่ขาดเลิกกันไม่ได้ยังวนเวียนกลับมาหากันผมตอบเลยว่าดวงชะตาทั้งหกกลุ่มราศีนี้เองเนี่ยเด่นมากๆคือผู้ที่เลือกใบที่สามมีโอกาสสำหรับรักครั้งเก่าทุกประการจะวนเวียนกลับมาสานสัมพันธ์เพราะมันมีความผูกพันกันอยู่กับวันในอดีตบุญสัมพันธ์ยังคงทำงานอยู่นะครับเจ้าชะตาทั้งหกราศีเตรียมตัวเลยครับว่า จะมีโอกาสที่คนเก่าๆจะวนเวียนกลับมาอีกครั้งบุญสัมพันธ์ทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาแม้ใจคุณจะไม่ปรารถนาก็ตามแต่จะมีโอกาสได้กลับมาแก้ไขปัญหาบางประการที่คุณยังสะสางไม่จบกันอยู่ครับเรามาดูคำทำนายนะครับและพลังงานที่อยากจะสื่อสารสำหรับหกราศีนี้ที่เลือกใบที่สี่กันครับว่าคู่ชีวิตจะมาหรือยังนะครับมาฟังคำนายสำหรับผู้ที่เลือกในใบที่สี่กันครับผู้ที่เลือกในใบที่สี่ครับผมตอบเลยว่าสำหรับคู่ชีวิตนะครับยังไม่มาครับยังไม่มายังไม่เจอยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นทางออกยังไม่เห็นทางมาเจอนะครับหรือยังไม่เห็นทิศทางที่ดีหากมีคนคุยนะครับหรือคนในความสัมพันธ์ที่กำลังคุยคุยดูดูกันอยู่นะครับมันคือการดูกันไปอย่างนั้นนะครับมันไม่มีการพัฒนาต่อเลยแปลว่าอะไรที่คาดหวังเชิงความสัมพันธ์มันไม่เห็นถึงการพัฒนามันไม่เห็นถึงการไปต่อได้มันไม่เห็นถึงความคืบหน้านะครับเชิงความสัมพันธ์แปลว่าเขาเองก็เป็นคนที่หล่อแหละเชิงความสัมพันธ์ไม่จริงใจคาดหวังในตัวเขาไม่ได้นะครับเขาติดพันเรื่องอื่นมากกว่ามาใส่ใจเรื่องของความรักแบบนั้นผมมองว่าการที่คุณจะดูดูใจกับคนคนนี้อยู่เป็นอะไรที่ห่อเหี่ยวเหนื่อยใจนะครับแบบนั้นผมมองว่าไม่ควรเอาใจไปผูกมัดกับคนคนนี้ทุกประการครับเพราะมันเหนื่อยนะครับเหนื่อยเหลือเกินกับเรื่องของความรักครับเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์ถ้าคุณกำลังอยู่ในกงล้อและความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ให้ออกมาครับเพราะยังไงก็ไม่พัฒนาต่อนะครับยังไงก็พัฒนาต่อได้ค่อนข้างยากนะครับและรวมถึงภาวะความสัมพันธ์นะครับที่เกี่ยวข้องวงเล็บเลยคือคู่ชีวิตตอบเลยว่ายังไม่เจอครับหากคุณกำลังมีใครเข้ามาณเวลานี้ยังไม่เจอคนคนนั้นนะครับหรือคนคนนั้นในความสัมพันธ์ยังไม่ใช่นะครับแบบนั้นรวมถึงคนที่มีแฟนมีคู่ชีวิตมีคู่ครองมีคนในความสัมพันธ์อยู่ณเวลานี้ต้องระวังนะครับว่าคนที่กำลังคบอยู่ณเวลานี้มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณจะหยุดชะงักได้เพราะมันพัฒนาต่อได้ค่อนข้างยากนะครับรวมถึงการมองถึงอนาคตก็ไม่ชัดเจนคลุมเครือไปหมดนะครับไม่เห็นทิศทางของการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินการงานและความสัมพันธ์ในทางที่ดีได้เลยนะครับพอแปลว่าคบแล้วเหนื่อยนะครับสำหรับผู้ที่เลือกในใบที่สี่นะครับอันนี้คือคำทำนายนะครับของดวงชะตาทั้งหกกลุ่มดาวราศีนะครับว่าเป็นผลอย่างไรกับเรื่องของคู่ชีวิตจะมาแล้วหรือยังนะครับเรียงลำดับนะครับลำดับที่หนึ่ง สอง สามและสี่ตามลำดับผลแห่งการทำนายคือการทำนายของคุณทั้งหกราศีนี้ครับ